สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า แนวทางหวยลาวพัฒนาจากวันศุกร์วันที่5เดือน1 2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับ ผลของวันที่3จากกับลาวพัฒนาของเฮาวันที่3เดือน1สำหรับ ลาวพัฒนาของวันที่3แนวทางของเฮาผ่านไปเนาะจ้า แอดจอยให้0กับ4สำหรับเลขเด่นจ้าผลออก14 38 73สำหรับเด่น4วิ่งรูด4ของเฮานี่คือมา ล่างสุด4ตัวเนาะจ้าแต่ว่าจับคู่บ่ถึงเนาะจับ4 5เนาะจ้าจับ4 5ถึง4 9เข้ามา1441อันนี้คือล่างชุด6ตัวเนาะจ้าอ่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาของวันที่3เนาะจ้าแนวทางของเฮาพลาดไปเนาะจ้าโอ้โหบ่มาตามสูตรให้เลยเนาะจ้า ปิดไปวันจันทร์มื้อนั้น วันที่1บ่มาเลยเนาะมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับลาวพัฒนาของวันศุกร์มื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่สีปังอีกหรือบ่สี เดินมาให้อีกหรือบ่อะไรกะรอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าตัวเลขทุกตัวกะมีเขาไม่รุดจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้าเข้ามาแล้วฝาก เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามจากเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็ อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปดนๆยาวๆเนาะจ้ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้สุดเด่นจ้ะแอดจอยให้เด่นอยู่ที่6กับ8วิ่งลูดจ้ะ หาไซวิ่งไซลูดทามักตัวได้ชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้นะจ๊ะสำหรับเลขเด่นวิ่งลูดของเฮาเด่นอยู่2ตัวจะ6กับ8จับคู่เด่น6วิ่งลูด6มี6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 เด่น8วิ่งรูด8จับคู่89 80 81 82ตามด้วย83สำหรับกันจ้า40 41 42มือนี้แนวทางลาวพัฒนาของแอดจอยสำหรับสูตรเด่นนี่เด่นคำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ที่88ได้8 0แต่บ่ฮู้ว่า8กับ6นี่อันใดสิมาเด้อจ้ะแนวทางนี่ หุ้นห้างเซ็งหุ้นนี่เคอีมาเบิ้ล ฮานอยมาเบิ้ลลาวพัฒนาเนี่ยกะระวังเบิ้ลไว้ด้วยเด้อจ้ะ แต่มื้อนี้แอดจอยได้88สำหรับ สูตร3ตัวจ้า684 042 889 460นี่คือสูตร3ตัวจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าว่ามีตัวหมักตัวชอบคือกันหรือบ่จ้า สำหรับ3ตัวแอดจอยขอเน้นอยู่ที่889กับ648 684กันขอเน้นอยู่ที่40 80 82 61 69สำหรับแนวทางลาวพัฒนามือนี่ตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามือนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับ แอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า